Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการของรถยนต์จากค่ายฉางอันนะฮะ นั่นก็คือ Avatr ศูนย์เจ็ด นะฮะ เอส ยู วี PHEV ใหม่นะครับ ซึ่งจะมาเป็นคู่แข่งกับ Tesla Model Y โดยตอนนี้นะครับผมเผยภาพและข้อมูลบางส่วนออกมาแล้ว แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลอย่างเป็นทางการของรถยนต์รุ่นนี้นะฮะฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป Avatr ศูนย์เจ็ด นะฮะ ถือว่าเป็น crossover เอส ยู วี รุ่นใหม่นะครับผมที่มาพร้อมกับขุมพลัง PHEV จากค่ายฉางอัน โดยตอนนี้นะครับผมมีการเปิดเผยโฉมแรกออกมานะฮะ ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนเร็วนี้ โดยจะมาในฐานะคู่แข่งโดยตรงของทาง Tesla Model Y นะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะครับ หลังจากที่ทาง Avatr นะครับ แบรนด์รถยนต์สุดหรู ที่เป็นผลงานร่วมมือกันระหว่างสุดยอด สาม แบรนด์ชื่อดังนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฉางอันออโตโมบิล ผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีน ซี เอ ที แอล นะฮะ ผู้ผลิตและให้บริการแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน รวมถึงหัวเว่ยนะครับ แบรนด์โทรศัพท์มือถือชื่อดังจากจีน ได้เปิดตัว Avatr สิบเอ็ด นะฮะ เอส ยู วี ไฟฟ้าและ Avatr สิบสอง นะครับ ซีดานไฟฟ้า ซึ่งเปิดตัวให้ชาวโลกได้เห็นแล้วก็สัมผัสกันไปแล้ว ล่าสุดนะครับผมทางฉางอัน หนึ่งในแบรนด์รถยนต์รายใหญ่นะครับผมเบอร์ต้นๆของประเทศจีนเนี่ยได้เปิดเผยภาพและก็รายละเอียดบางส่วนนะครับของว่าที่รถยนต์รุ่นใหม่ของทางค่ายนะฮะ โดยจะมาในชื่ออย่างเป็นทางการว่า Avatr ศูนย์เจ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นที่รู้จักกันในชื่อรหัสว่า Avatr หนึ่งห้า นั่นเองนะครับ โดย Avatr ศูนย์เจ็ด ใหม่นี้นะฮะ จะมาในรูปแบบตัวถัง เอส ยู วี Crossover จะเข้ามาเป็นน้องใหม่ต่อจาก Avatr สิบเอ็ด แล้วก็ Avatr สิบสอง นะฮะ ในด้านขุมพลังการขับเคลื่อนนะฮะ ในช่วงแรกนี้นะผมจะมาในรูปแบบ PHEV นะครับผมแบบ Plug-in Hybrid และคาดว่าในอนาคตนะครับผมจะตามมาด้วยระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนในด้านงานออกแบบตัวรถนะผมจะมาพร้อมกับภาษาการออกแบบที่เรียกว่า Avatr สองจุดศูนย์ โดยที่จะเหมือนกับ Avatr สิบเอ็ด แล้วก็ Avatr สิบสอง นะฮะ โดยเด่นด้วยชุดไฟหน้า ดี อาร์ แอล แอล อี ดี แบบ สอง ชั้น โดยด้านล่างนะผมจะมาในรูปแบบตัว C ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับชุดไฟส่องสว่างอยู่ด้านในนะฮะ ขณะที่ตัวกันชนนะครับผมยังคงมาในแบบ Active พร้อมติดตั้งชื่อแบรนด์ Avatr ไว้ตรงกลาง นอกจากนั้นนะผมยังมีอีกหนึ่งอย่างนะผมที่รุ่นที่พี่ไม่มีนะผมนั่นก็คือ LiDAR นะฮะ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ของทางหัวเว่ยนะครับผมอยู่ที่บนหลังคา เส้นสายของด้านข้างตัวรถนะผมจะเหมือนกับ Avatr สิบเอ็ด ที่เรียบหรู เมื่อเปิดประตูนะผมจะมาแบบราบเรียบไปกับตัวรถ มาพร้อมกับชุดล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มาพร้อมกับยาง สองหกห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ที่ออกแบบลวดลายนะผมให้เป็นสไตล์แบบบึกบึน สอดรับกับระบบแอโรไดนามิก ตกแต่งด้วยขอบชายล่างตัวรถนะครับผมด้วยเฉดสีดำ สำหรับกระจกมองข้างนะผมจะมาในแบบเวอร์ชันที่เป็นกล้อง แต่คาดว่าจะมีในแบบธรรมดาออกมาวางจำหน่ายด้วยนะฮะ ในขณะที่ด้านท้ายนะฮะ จะออกแบบให้มีความลาดเทนิดๆนะครับผม ชุดไฟท้ายนะผมจะมาแบบเดียวกับ Avatr สิบสอง เป็นแถบไฟ แอล อี ดี นะผมที่เป็นเส้นเดียวยาวแยกกันซ้ายขวา ด้านบนหลังคาส่วนท้ายนะฮะจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังคาพร้อมชุดไฟเบรกตัวที่สามนะผมที่เป็นเส้นอยู่ด้านหลัง โดยมีการติดตั้งกล้องอยู่ตรงกลางนะฮะในด้านของมิติขนาดตัวรถของ Avatr ศูนย์เจ็ด นะฮะจากข้อมูลเบื้องต้นเผยว่าตัวรถนะฮะผมจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร โดยจะเป็นรถนะฮะที่มีขนาดเล็กที่สุดในกลุ่มอวตารด้วยกันนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะผมยังมีขนาดใหญ่กว่า Tesla Model Y ที่ถูกวางให้เป็นคู่แข่งโดยตรงนะฮะ โดยจะมีความยาวกว่า Tesla Model Y ถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้างกว่า ห้าสิบเก้า มิลลิเมตร แต่จะมีความสูงที่เตี้ยกว่าเพียงเล็กน้อยนะผมอยู่ที่ สี่ มิลลิเมตร สำหรับภายในห้องโดยสารนะผมยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมานะฮะ มีเพียงข้อมูลที่บอกว่าตัวรถนะผมจะรองรับได้ห้าที่นั่ง โดยตอนนี้นะผมมีภาพรถนะฮะที่ถูกถ่ายไว้ตอนที่รถทำการทดสอบอยู่นะฮะ จะเห็นถึงรายละเอียดภายในของตัวรถนะครับผมที่แอบคล้ายกับ Avatr สิบสอง ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าซีดานนะครับ โดยแผงแดชบอร์ดนะครับผมจะเป็นจอแบบ widescreen แบบพาโนรามานะครับผมพร้อมกับจอสัมผัสนะผมที่สะท้อนภาพไปยังกระจกด้านข้างนะฮะที่ติดตั้งไว้บริเวณมุมเสา A และจะมากับจอส่วนหน้าขนาดใหญ่นะครับผมที่วางแบบลอยตัว ซึ่งคาดว่าจะสามารถหมุนได้สำหรับรายละเอียดโดยรวมนะครับผมรวมถึงข้อมูลทั้งหมดของ Avatr ศูนย์เจ็ด นะฮะได้รับการเปิดเผยอีกครั้งนะผมในวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นภายในปีนี้โดยสำนักข่าวในประเทศจีนนะครับคาดว่า เอส ยู วี PHEV ตัวใหม่ของทาง Avatr นี่นะฮะจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะครับหากมีการเปิดตัวและมีข้อมูลทั้งหมดของ Avatr ศูนย์เจ็ด นะฮะและผมจะรีบมาอัปเดตท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย